ที่กระทรวงยุติธรรมนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดและในฐานะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้พาผู้เสียหาย2รายประกอบด้วยนางสาวนิตยาทองประดิษฐ์อายุ 43 ปีและนายยุทธพิชัยงิ้วรายอายุ 30 ปีสองสามีภรรยาเข้าร้องขอความเป็นธรรมเพื่อขอให้กระทรวงยุติธรรมช่วยติดตามและเร่งรัดความคืบหน้าทางคดีจากพนักงานสอบสวนสภ.ค่ายบางระจันจังหวัดสิงห์บุรีรวมถึงพิจารณาช่วยเหลือเงินเยียวยาเนื่องจากตกเป็นผู้เสียหายในคดีโดยมีนายปริญวัฒน์เปี่ยมปิ่นวงศ์หัวหน้าศูนย์ยุติธรรมสร้างสุขและนางสาวจิราพรตามชูกฤษสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญากระทรวงยุติธรรมเป็นตัวแทนรับเรื่อง โดยนายเอกภพเหลืองประเสริฐผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอดกล่าวว่าสำหรับเคสนี้ทั้งสองคดีไม่มีความคืบหน้าทั้งของสามีและภรรยาโดยในส่วนของสามีเหตุเกิดเมื่อวันที่ 13 ธันวาคม ปี 2566 ขณะที่ไปซื้อสินค้าที่ร้านขายของชำภายในหมู่บ้านพบเจ้าของร้านซึ่งมีอาการอยู่ในลักษณะมึนเมาแอลกอฮอล์พูดจาไม่ดีใส่ก่อนที่เจ้าของร้านจะไปคว้าอาวุธปืนซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์มาไล่ยิงจำนวน 3-4 นัดและได้เข้าแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสภ.ค่ายบางระจันแต่คดีไม่มีความคืบหน้าอีกทั้งอ้างว่ารู้จักกับสารวัตรรายหนึ่ง ในส่วนกรณีของภรรยาเหตุเกิดเมื่อวันที่ 15 ธันวาคม 2566 ช่วงเวลาตี 2ได้มีคนร้ายที่พักอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันพยายามบุกเข้าไปข่มขืนน้องสาว หลังจากเวลาผ่านไป 15 วันทางผู้ก่อเหตุได้นำปืนหน้าไม้ที่ใช้สำหรับยิงปลาบุกเข้ามายิงภายในที่พักโดยกระสุนถูกเข้าที่แก้มขวาหน้าผากและศีรษะ และได้ไปแจ้งความที่สภ.ค่ายบางระจันเนื่องจากคู่กรณีขู่ว่าจะฆ่าแต่คดีก็ไม่มีความคืบหน้าจึงได้ฝากไปยังผู้กำกับขอให้ช่วยดูสำนวนคดีให้ชาวบ้านและประสานจับกุมตัวให้ได้ส่วนในวันนี้มาขอให้กระทรวงยุติธรรมช่วยจัดชุดเจ้าหน้าที่คุ้มครองพยานให้กับทางผู้เสียหายทั้งสองคน
คือ ไม่มาเลยเขาไม่มาแตะเลย ผมก็รู้จักเขาเนี่ยคือว่าผมก็เล่นไก่ชนอย่างเงี้ย ก็ไม่เจอเขาไม่อะไรผมก็คิดว่าคงปัญหาแค่นี้พี่มันไม่น่ามีแล้วแค่พูดงั้นแล้วตัวมึงก็ทำผิดจริงๆด้วย ก็มันก็มาทำกันผมก็ยัง
ของแฟนเราเกิดวันที่15แล้วเขามายิงเราวันที่30
15ของผม13
ไม่ของแฟนอะ
ไม่ใช่ของแฟนคือว่าเกิดก่อนหน้า15ไงแล้ววันที่15นี่คือมายิง
15
ครับ
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน